สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งค่ะ มาจากประสบการณ์ตรงของผู้ฟังเราเลย เกิดที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆ แถวรัชดานี่เองครับ
ครับผม เรื่องแนวนี้เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับ ในที่พักเก่า
ใช่ค่ะ คือผู้เล่าเนี่ยเขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ เพราะว่าอยากได้ที่พักแบบเอ่อราคาไม่แพงใกล้ที่ทำงานใหม่
ๆ ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรอครับ
เขาได้ห้องพักชั้น ห้า ค่ะ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะคะ ปกติดี แต่สังเกตว่าห้องข้างๆ เนี่ยมันเงียบมาก เหมือนไม่มีคนอยู่
อืม ครับ
แต่พออยู่ไปได้ไม่นานก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ดึก
เสียงแปลก ๆ ที่ว่านี่คือเสียงแบบไหนครับ เพราะอพาร์ตเมนต์เก่าบางทีมันก็มีเสียงท่อเสียงลมอะไรได้อยู่แล้ว
ๆ ตอนแรกก็เป็นเสียงแบบคล้ายๆ คนเดินนะคะเบาๆ แต่พอสักพักเริ่มชัดขึ้น โดยเฉพาะคืนหนึ่งตอนประมาณตีสอง
ตีสองเลยเหรอครับ
ค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ไม้เลยค่ะ เสียงมันขูดกับพื้น ดังมาจากห้องข้างๆ ที่คิดว่าไม่มีคนอยู่นั่นแหละค่ะ
โห เสียงลากเก้าอี้ตอนตีสองจากห้องที่น่าจะว่าง อันนี้เริ่มไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ มันก็เลยเริ่มรู้สึกแปลกๆ ก็เลยลองไปถามนิติบุคคลดู
ครับ แล้วทางนิติว่ายังไงบ้างครับ
นิติยืนยันเลยค่ะ บอกว่า อ๋อ ห้องนั้นไม่มีคนอยู่จริง ๆ ครับ ปิดไว้เกือบปีแล้ว เจ้าของเดิมเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนานแล้ว
อ้าว งั้นก็คือว่างจริง ๆ แล้วเสียงนั่นมัน อืม ยิ่งทำให้เสียงที่ได้ยินดูน่ากลัวขึ้นไปอีกเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ จากแค่เสียงรบกวนกลายเป็นเรื่องชวนขนลุกทันที แล้วมันไม่จบแค่นั้นนะคะ
ยังมีอีกเหรอครับ
คืนต่อๆมาค่ะ พยายามจะนอน แต่ก็ได้ยินเสียงเคาะผนังห้อง ดังมาจากห้องข้างๆ นั่นแหละค่ะ เคาะแบบช้าๆ เป็นจังหวะ
เคาะผนัง
ค่ะ แล้วที่หลอนกว่าคือ ตามมาด้วยเสียงกระซิบเบาๆ แต่แบบชัดอะค่ะ ลอดเข้ามาเลยว่า เหงาจังเลย
เหงาจังเลย โห คำนี้มัน มันเฉพาะเจาะจงมากนะครับ ไม่ใช่แค่เสียงกุกกัก แต่มันมี เอ่อ มีความรู้สึก มีข้อความอยู่ในนั้นเลย
ใช่ค่ะ ฟังแล้วแบบขนลุกเลย และยังไม่พอค่ะ มีอีก
ครับ
ไม่กี่วันต่อมากำลังจะเคลิ้มหลับ มีเสียงเหมือนใครเอาอะไรมาเคาะกระจกหน้าต่างห้องตัวเอง
หน้าต่างห้องผู้เล่าเองเลย ที่ชั้นห้าเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ชั้นห้า ไม่มีระเบียง ไม่มีทางที่ใครจะปีนขึ้นมาเคาะได้แน่นอน พอตกใจตื่นรีบเปิดม่านไปดู ก็ไม่เห็นมีใครนะคะ
แล้วไงต่อครับ
แต่ ตอนที่มองออกไปเนี่ย สายตามันเหลือบไปเห็นที่ตึกฝั่งตรงข้ามพอดี เห็นเป็นเงาผู้หญิงผมยาวๆ ใส่ชุดขาวๆ ยืนอยู่ตรงระเบียง ลางๆ เหมือนมองมาทางนี้
การเห็นเป็นภาพนี่เพิ่มระดับความน่ากลัวไปอีกขั้นเลยนะครับ จากแค่เสียงกลายเป็นการเห็น แถมยังเป็นภาพจำคลาสสิกเลย ผู้หญิงผมยาวชุดขาว
ใช่ค่ะ น่ากลัวมาก แล้วก็มาถึงคืนสุดท้ายที่ทำให้แบบไม่ทนแล้ว ต้องย้ายออกสถานเดียว
คืนตัดสินใจเกิดอะไรขึ้นครับ
คืนนั้นประมาณตีสามค่ะ ได้ยินเสียงประตูห้องข้างๆอะค่ะ มันแง้ม เปิด ปิดเอง ซ้ำๆอยู่อย่างนั้น
ประตูเปิดปิดเอง
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงลากเก้าอี้เสียงเดิมที่คุ้นเคย แต่คราวนี้ผู้เล่าบอกว่าเสียงมันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมยังไงครับ
คือเสียงมันค่อยๆ ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ ดังขึ้นดังขึ้น จนรู้สึกเหมือนเสียงลากเก้าอี้นั่นน่ะ มันดังมาจากในห้องตัวเอง
ในห้อง โอ้โห อันนี้คือเหมือนคุกคามพื้นที่ส่วนตัวโดยตรงเลยนะครับ จากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ที่สุดเลยค่ะ ตอนนั้นคือตัวแข็งอยู่บนเตียง แล้วก็มีเสียงกระซิบข้างหูเลยค่ะ ชัดมาก อยู่ด้วยกันไหม
ข้างหูเลย
ค่ะ ข้างหูเลย ทั้งที่มั่นใจมากๆว่านอนอยู่ในห้องคนเดียวแน่ๆ
โห เป็นผม ผมก็ย้ายทันทีเหมือนกันครับ ไม่รอเช้าแล้ว
เช้าวันต่อมาผู้เล่าเก็บของย้ายออกเลยค่ะ ไม่ไหวจริง
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องนั้นไหม
ๆ หลายเดือนเลยค่ะกว่าจะรู้ คือไปคุยกับเพื่อนที่เคยอยู่แถวนั้น เขาถึงเล่าให้ฟังว่าห้องข้างๆห้องนั้นนะคะ เมื่อนานมาแล้ว เคยมีผู้หญิงผูกคอตายในห้อง
ผูกคอตาย
ค่ะ เขาเสียใจมากเพราะถูกแฟนทิ้งก่อนวันแต่งงาน แล้วก็เอ่อเสียชีวิตในชุดเจ้าสาวสีขาวชุดนั้นเลยอยู่ในห้องนั้นคนเดียว
โอ้โห ข้อมูลนี้มันมันทำให้ทุกอย่างที่ผู้เล่าเจอมันประติดประต่อกันได้ พอดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอรู้แล้วแบบ ทั้งเศร้าทั้งหลอนเลย
ในความทรงจำของสถานที่นั้น
แล้วก็เสียงกระซิบเหงาจังเลย หรืออยู่ด้วยกันไหมอีก
ใช่ครับ มันสะท้อนถึงความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง ความโหยหาของคนที่ถูกทิ้งในวาระสุดท้ายของชีวิตได้ชัดเจนมาก
รวมถึงภาพเงาผู้หญิงชุดขาวที่เห็นอีก
ครับ ทุกอย่างมันสอดคล้องกันหมดเลย น่าขนลุกจริง
ค่ะ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็ อืม ชวนคิดเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ เรื่องแบบนี้มันก็มักจะทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเสมอว่า สิ่งที่ผู้เล่าหรือคนอื่นๆ อาจจะเคยเจอในสถานที่แบบนั้น มันคืออะไรกันแน่
เป็นแค่พลังงานตกค้างหรือเป็นอย่างอื่น
อาจจะเป็นแค่เสียงสะท้อนจากอารมณ์ความรู้สึกที่มันรุนแรงมากๆในอดีต ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ หรือว่ามันอาจจะเป็นการปรากฏตัวของจิตวิญญาณที่ยังผูกพันกับสถานที่นั้นจริง ๆ ก็เป็นไปได้นะครับ ความรู้สึกเหงา เศร้า หรือความอาฆาตแค้นที่รุนแรงมากๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ได้นานกว่าที่เราคาดคิดก็ได้
ค่ะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่